สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้ก็มาพบกันนะครับกับแนวทาง 3 แนวทางในรอบดึกนะครับพี่ๆเนาะจะไป 3 ลาวอีกแล้ว 3 แนวทางกับรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ผมผิดหวังกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์มากๆนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าใน 4 กับ 0 เนี่ยเด่นมากๆนะครับในสูตรคำนวณเนาะไม่มานะครับพี่ๆผมต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกอีกครั้งนะครับสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์เนาะแต่ว่าท่านใดที่ตามลาวกาชาดกับดาวโจนส์ VIP สายรูดก็ยินดีด้วยนะครับ ลาวกาชาดให้ 0 กับ 6 ผลที่ออก 3 6 2 6 เอ้ย38 นะครับ ใครรูดที่ 6 เข้าไปที่ 62 นะครับ เน้น 61 เนาะก็ออก 62 นะครับ ดาวโจนส์ VIP ให้ 1 กับ 7 ผลที่ออก 88576 นะครับพี่ๆเนาะใครรูดที่ 7 เข้าไปที่ 76 ดาวโจนส์ปกติให้ 4 กับ 0 นะครับ ผลที่ออก 757 กับ 17 อันนี้หลุดไปนะครับพี่ๆเนาะ ก็มาสายรูด 2 รอบหลุดไป 1 รอบนะครับ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกอีกครั้งนะครับ ส่วนแนวทางค่ำคืนของวันที่ 29 นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆในค่ำคืนนี้ลาวกาชาดให้ไปที่ 1 กับเลข 7 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 7 12 นะครับพี่ๆ12 16 18 72 76 78 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 178 นะครับ นะครับผม ส่วนดาวโจนส์นะครับ VIP นะครับพี่ๆให้ไปที่เลข 0 กับเลข 4 เนาะ0 กับ 4 รูดไปที่เลข 0 นะครับ 05 นะครับผม 06 08 45 46 48 3 ตัวนะครับ 406 นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับลาวกาชาดกับดาวโจนส์ VIP ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับพี่ๆค่ำคืนนี้ผมได้เลข 5 กับเลข 0 นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข 0 นะครับค่ำคืนนี้ 01 02 09 51 52 59 3 ตัวนะครับพี่ๆ502 นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆ3แนวทางในรอบดึกเนาะชื่นชอบในรอบไหนนะครับค่ำคืนนี้แอดขออวยพรให้ทุกท่านนะครับโชคดีเนาะขอให้แนวทางมาเด้งๆปังๆนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับกับการกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ